จ๊ะเอ๋ ยว.มาแล้ว ผมยาวมากเลยนะคะ จะส่งต่อผมให้ผู้ป่วยมะเร็ง ดีไหม ดีไหมคะ ที่ร้านเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย เขาไม่สะดวกให้ถ่ายค่ะ เก๋ๆ โล่งมาก <laughs> คนนี้ก็ตัด ตัดด้วยกัน หล่อไหม คนนี้ก็หล่อ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกัน เขาบอกว่าพาเพื่อนมากับเพื่อนเหรอ
สบายหัวไหม
ครับ สบายมากอะ
เบาเลย